ใครเป็นสิวเป็นฝ้า
ต้องเบิ่งคลิปนี้7 ถึง 10มื้อ
ไม่เปลืองตังค์แต่เห็นผลจริง
สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ ใครเป็นสิว
ไผเป็นฝ้า
ดูให้จบคลิป
สมุนไพรบ้านบ้าน มื้อนี้มาแบบความสวยความหล่อของใบหน้า
หน้าไร้สิวไร้ฝ้า
อยากหายอยากเซากันบ่ล่ะ <laughs> ยิ่งวัยรุ่นน่ะนะ โตดีเลยแหละนะครับ เพราะว่าสิวหนุ่มสิวสาวมันเกิดนะ <laughs> อันนี้แค่บางคนนะครับ เฉพาะบางคนนะครับ นี่สูตรภูมิปัญญา บ่ต้องเปลืองตังค์ บ่ต้องไปซื้อพวกคงพวกครีม
ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวหน้าสิดำ
สมุนไพรมีอีหยังแน่ วิธีทำจังใด มาเบิ่ง บักตูมหรือว่ามะตูม แต่ควรเอาลูกสุกนะครับ นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บักตูม หรือสิเอาตากแห้งที่เพิ่นขายมีนะครับ ตามร้านค้า แล้วก็มะกรูดนะครับ บักกรูดบ้านเฮานี่แหละนะครับ สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ มะตูม มะตูมแล้วก็มะกรูดเท่านี้ เฮาผ่าบักตูมเป็นเปียงจังซี่นะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิคว้านเอาเนื้อในมันออกนะครับ เพื่อสิเอาแค่เปลือกนะครับ เปลือกมะตูมเท่านั้นเองนะครับ เอาเท่านี้นะครับ เปลือกนะครับ เฮากว้านเนื้อมันออกแล้วนะครับ นี่แหละ ผ่าบักกูดเป็นเปียง แล้วก็บีบใส่ถ้วยนะครับ เอาน้ำมะกรูดสักพอประมาณนะครับ เอาพอประมาณ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวเอง ผมบ่ถึงครึ่งซีกดอก แล้วเฮากะเอาเปลือกบักตูมมาฝน ไอ้นี่ใส่ฝาละมี หรือว่าฝาหม้อดินนะพี่น้องนะ สิง่ายกว่า อันนี้เพื่อเป็นแนวทางคือว่านั่นแหละ ฝนนะครับ ฝนให้จนมันข้นมันเข้มนะครับ ฝนให้มันได้ข้นจังซี่นะพี่น้อง อันนี้เฮาเรียนลัดโตแล้ว ต้อยเอาจากนี่เลย หรือถ้าใจเย็นแน่ก็สิเฮ็ดไอ้ในน้ำมะกรูดนี่ให้มันข้นเลยนะครับ อันนี้โตแล้วเรียนลัด ก็ต้อยเอาจังซี่ ไปทาไปแตะหม่องที่เป็นสิวนะครับ วิธีการใช้นะพี่น้อง ให้อีหล่า เอาอีหล่าจัดการ
นี่ค่ะ
นะครับ
ส่วนที่อีสานบ่เจ้าเตรียมให้บุ๋มบิ๋ม บิ๋มก็จะเอามาทา ส่วนที่เป็นสิวตรงนี้นะคะ นี่แต้มไว้ค่ะ
หรือถ้ามันเป็นเยอะก็ทาไปเยอะได้นะพี่น้อง แล้วก็เนี้ยปล่อยไว้ทั้งคืนเลย อันนี้ควรทำยามมื้อแลงก่อนนอนนะครับ แล้วก็ยามมื้อเช้าจั่งมาล้างออกซื่อๆ เท่านั้น จาก 7 ถึง 10 มื้อนี่รับรองว่าสิวนี่ยุบแล้วก็หายไปอีหลีนะครับ นี่คือสุดยอดสมุนไพรเนี่ย ด้วยวิธีง่ายๆเองนะพี่น้อง เพียงแค่เฮาหา เฮาบ่ต้องไปเปลืองตังค์ บ่ต้องไปซื้ออหย่างเลย พวกคงพวกครีมอันที่มันแพงๆน่ะ อาการที่ทานี่เป็นจังไดอีหล่า บอกพี่น้องดู
รู้สึกจี๊ดๆค่ะ จี๊ดๆ เหมือนช่วยให้แบบยุบตัวลงอย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆมันดูดสิวนะพี่น้องนะ มันสิดูดหัวสิว
ค่ะ
นี่นะนี่ อันนี้อีหลีนะครับ ด้วยภูมิปัญญา ง่ายๆ แล้วคนที่เป็นฝ้าล่ะวะติ บ่ต้องไปคิดยาก ก็ไปหาหัวผักกาดขาวนะพี่น้อง แล้วก็มาตัด ตัดเป็นแว่น เป็นแว่น แล้วก็มาทา มาถู มาทาบนใบหน้าทุกคืนนะครับ ก่อนนอนน่ะ ทุกคืนทา ทาไว้ แล้วเนี่ยตื่นยามมื้อเช้ามาก็จั่งค่อยล้างออกเท่านั้นเอง บ่โดน พวกฝ้านี่ก็สิจางจางหายไปเท่านั้นเองนะครับ นี่คือแบบภูมิปัญญาล้วนๆ เลยนะครับ <laughs>
ทำตามนี้ไม่เปลืองตังค์ แต่เห็นผลจริงเยี่ยมไปเลยค่ะ
บ่ว่าสิว
หรือฝ้า
เฮาหาแล้วก็แก้ด้วยตัวของเฮาเอง ง่ายๆ นะครับ บ่ต้องไปเปลืองตังค์มันดอกเยอะแยะ แบบบ้านๆ เฮาก็มีให้เฮ็ดให้ทำได้หลายวิธีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ